เราไปเสิร์ฟพี่แสบค่ะทีนี้นะคะสิ่งแรกที่แม่จะต้องเตรียมนะคะแก้วทนไฟเนาะหรือไม่ก็เป็นถ้วยก็ได้นะคะทนไฟแล้วก็ปลาแซลมอนนะคะช่วยเรื่องข้อเข่าอักเสบของน้องหมาได้ดีค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะเป็นไข่ตุ๋นนะคะวันนี้เราจะทำไข่ตุ๋นกันนะคะไข่ตุ๋นปลาแซลมอนนะคะและน้ำนะคะสต๊อกค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะอ๋อสุดท้ายก็คือนะคะน้ำมันมะกอกนะคะช่วยเรื่องโรคข้อได้เนาะ แล้วก็บำรุงขนสุนัขนะคะ ตีไข่แตกก่อนค่ะ ใส่ในส่วนของปลาแซลมอนลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และน้ำสต๊อกค่ะนิดนึง รวมถึงตับนิดนึงนะคะเพื่อให้ได้กลิ่นนะคะ และน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เราก็จะได้เนื้อไข่ตุ๋นในลักษณะอย่างนี้กันนะคะเห็นไหมคะง่ายนะคะแถมนะคะน้องหมาก็ทานง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพี่แสบกันค่ะ ทีนี้นะคะเราเริ่มสับนะคะสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อไปเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะเราอาจเสิร์ฟคู่กับในส่วนของข้าวหรืออย่างอื่นก็ได้นะคะใช้เวลาทำนะคะแป๊บเดียวเองนะคะเราได้ไข่ตุ๋นที่เนื้อเนียนนะคะและที่สำคัญนะคะดีกับข้อสุนัขมากๆเลยนะคะคุณแม่ก็จะสับอย่างนี้นะคะ สับให้ละเอียดนิดนึงนะคะ นี่นะคะง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะ คุณแม่กำลังจะป้อนให้แล้วเนาะนะคะก็ต้องใส่ไก่ด้วยนะผสมแซลมอนไปต้องหลายๆอย่างนะคะเพราะพี่แสบเป็นคนค่อนข้างที่จะทานยากเนาะหมาอายุเยอะๆนะรู้มากนะคะ เออนี่นะคะคุณแม่คุณพ่อนะคะเห็นไหมพี่แสบกำลังทานอยู่นะคะทุกคน ปลาแซลมอนไม่กินเลยแต่มันเพื่อข้อเข่าของน้องเองนะคะ พ่อนั่งป้อนไป กินเองไม่เป็นแล้ว ตั้งแต่ป่วยนี่คือกินเองไม่เป็นนะคะ แต่เราก็คือก็คือรักอ่ะก็ป้อนให้ทุกวันน่ะ นะคะ ดู ลองพ่อไม่ป้อนดิดูดิทำหน้าทุกคนเห็นไหม เห็นความพิเศษไหมเอาลองไม่ป้อนมองมองเดี๋ยวหันไปมองพ่ออีกนั่นเห็นไหมมาป้อนเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่งนะกินเองแล้วเก่งจังเลยนะแสดงว่าอร่อย นะคะทุกคน พี่แสบเริ่มทานแล้วเนาะหมดเออคือเราจะให้นะคะวันหนึ่งอะสามมื้อนะคะโดยประมาณนะสองถึงสามมื้อนะคะเพราะว่าหมาอายุเยอะเราจะไม่ให้ทีเยอะๆนะค่อยๆให้นะคะ มอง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 หน้านี่ป้อนฉันหน่อยสิเธอ มองหน้า กินเองกินเองอร่อยไหมคะแม่ทำให้ ไข่ตุ๋นนะคะ อร่อยไหมพี่แสบอร่อยเนาะ ย่อยที่ฉุดนิโยงเลยกินหมดแน่นอนวันนี้แม่บอกเลยนะคะถ้าอย่างนี้นะคะ กินน้ำดู คือเราอ่ะมีน้ำต้มต้มซุปให้ด้วยน้ำซุปให้ด้วยนะคะเสิร์ฟไปนะคะ อากาศร้อนช่วงนี้นะคะ ก็ระวังน้องหมาเป็นฮีทสโตรกหน่อยเพราะว่าหนาวไม่กี่วันเองนะพ่อนะร้อนละ เดี๋ยวต้องตัดใต้คางพี่แสบบ้างล่ะ เพราะว่าเขากินแล้วเปื้อน ค่ะเดี๋ยวแม่ก็คงให้พี่แสบทานต่อนะคะสำหรับคลิปนี้คงเป็นเมนูไอเดียดีๆนะคะสำหรับน้องหมาที่ต้องการบำรุงข้อเข่านะคะใครที่มีน้องหมาเป็นโรคข้อเข่าอักเสบนะคะหรือว่าอายุเยอะๆเนี่ยวิธีการนี้ช่วยได้แน่นอนนะคะรักษาทางโภชนาการร่วมกับยานะคะจะได้ผลเร็วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่พี่แสบแล้วก็คุณพ่อขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่